เจ้าออนก็กลัวค่ะ เขาจะมาขว้างบ้านงวดที่ผ่านมาไม่ถูกโอ้
อะไรขว้างเจ๊
ยนอนไม่หลับ
เขาจะเอาอะไรขว้าง
อะไรขว้างเจ๊
เขาจะขี้ขว้างบ้านเจ้าออนค่ะ เจ้าออนก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะอ๋อ
ไม่กล้าออกจากบ้านเลย
ไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ จะเดินตลาดไม่ได้นะคะ
เอาทำไมเจ๊
เขาจะเอาทุเรียนขว้างเจ้าออนค่ะหน้า
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของเจออนนะครับผมวันนี้บุกถึงบ้านเจออนเลยนะฮะครับมาขอแนวทางกันเช่นเคยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเจออนบอกว่าถ้างวดนี้ไม่เข้าเลิกปล่อยนะครับ เอฟ ซี ครับผมเอาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับกับแนวทางของเจออนครับผมครับสวัสดีครับเจออน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี ค่ะ สวัสดีเอฟ ซี ทุกคนเลย
โอ้ย งวดที่แล้วหลุดแต้มหนึ่งสามหกเป็นสามเจ็ด
เออ เข้าแต่วิ่ง
ค่ะ เข้าวิ่งค่ะ
ค่ะ
วิ่งมามาเข้าหลักร้อยนะเจเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มาเข้าหลักร้อย เ
อืมวิ่ง
งวด
สียดายเสียดายมากเลยค่ะ
แปด
งวดนี้ก็แก้มือเนาะ
อืม
ขอขอโทษ
ค่ะวันนี้
เอฟ ซี เนาะค่ะ งวดงวดที่ผ่านมาเนาะเจออน
ใช่ค่ะขอ
เจออนว่าจะไม่ออกเพราะว่ามันไม่หลุดเนาะงวดที่แล้ว
ครับ
ใช่ก็เกรงใจ เอฟ ซี นะคะยังไงก็เจ้าก็ขอโทษด้วย เพราะมันไม่เคยหลุดเลยค่ะเพราะมันหลุด
เพิ่งหลุด
เจ็ดสามเจ็ดสามล่างเจ็ดสามบนอ๋อเจะอ่อนเครียด
เพิ่งหลุดใช่ไหม
<laughs> ช่วงหลุด
เจออนทำใจ
อืม
อืม
อยู่นานค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะเอฟ ซี เขาก็มีบางท่านเขาบอกว่าอยากตามอยากแก้มือ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยแบบให้ทางช่องตามให้หน่อยอะค่ะเจออน
ค่ะ
ค่ะ คืองวดนี้ถ้าไม่เข้านี่ เจออนเลิกปล่อยเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ จะออกจะเลิกปล่อยเลยค่ะ ถ้าไม่เข้า
ไม่เข้าเลิกปล่อยเลยใช่ไหมเจ๊
ค่ะ
เลิกเลิกปล่อยเลยค่ะ
โอ้
เจออนนอนไม่หลับ
เป็นเพื่อน
<laughs> นอนไม่หลับเลยค่ะ
เป็นเพื่อนของเจออนใช่ไหม
เป็นเพื่อนของเจ๊ออนค่ะ
อืม
เป็นเลขลับเนาะเขาส่งมาจากข้างใน
ค่ะเป็นเลขเป็นเลขลับค่ะเขาส่งมาจากข้างในค่ะ
อ่า
แต่ว่าอย่างว่าเน้องงวดที่ผ่านมาทุกทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้เลยประมาณเนี้ย <laughs> ดูดิเจ็ดล่างเจ็ดบน โอ้ยตายแล้ว
ไม่ได้ลุ้นเลย
โอ
ไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้น
้ยเซียนหลายๆคนก็เงิบไปหมดอะค่ะ
อื
ค่ะ
ม
โอ้ย
เหมือนเลขออกแต่เลขบนลืมออกเลขล่างอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออมันออกตัวเดียวก็เลยไม่
เจ้าออนก็ขอโทษ เอฟ ซีด้วย
ไม่ได้ลุ้นค่ะ
ครับผม
เนาะ
งวดนี้คงไม่ซ้ำรอยหรอกค่ะเจออน
เจออนก็มั่น
คงจะไม่ออกเหมือนกันหรอกมั้ง
เจออนมั่นใจนะคะ
อ่า
ค่ะ
งวดนี้เจออนมั่นใจ
เดี๋ยว
ฝันดีไหมคะ
เจออนฝันไหมเออจะถามความฝัน
อืม
ก็มีนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่อะไรแต่เจออนเจออนมีมีความรู้สึกว่า แล้ววันนี้เป็นวันเกิดเจ้าออนด้วยนะ
เอ้า
อืม
เหรอวันเกิดเหรอครับเจ๊
ใช
วันนี้วันที่เท่า
โอ
่
ไหร่อ่ะ
้วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด
มีวันเกิดเจ้าออนด้วย อืม
มีนา
สามสิบเอ็ด
ค่ะสามเอ็ดมีนา
โอ้สุขสันต์วันเกิดครับเจออนครับ
เอาไม่เพิ่มวันเกิดให้หน่อยค่ะ เอา
โอ้ยวันนี้เป็นวันเกิด
ฝากพี่น้องหน่อยเนาะ เพราะว่าอันนี้คือไม่เกี่ยวกับเลขลับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
แต่จะลงไว้ว่าเป็นวันเกิดเจออนนะคะ
ค่ะ
วันเกิดเจออนนะครับเนาะวันนี้เป็นวันเกิดเจออน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สามสิบเอ็ด
มีนาค่ะ
มีนานะครับสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับวันนี้นะฮะวันนี้นะฮะ
ค่ะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดนะเจออนเนาะ
ค่ะ
อืมเอ้าแล้วเจออนฝันว่าไงที่ว่านะครับ
เจ้าออนก็จำจำจำไม่ค่อยจะได้เหมือนกันนะคะ <laughs> แต่ก็
โอ้โห
เจ้าออนเจ้าออนมีความรู้สึกว่าเจ้าออนมั่นใจนะชุดนี้
ฝันดี
อ
ฝันดีเหรอคะ
ค่ะฝัน
ืม
ค่ะ
เหมือนได้แต่ของอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ แล้วก็เออ มีความรู้สึกว่า มันน่าจะโดนค่ะ มีความมีความรู้สึกว่ามั่นใจ
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็คืองวดนี้ไม่หลุด แต่ว่าสามตัวนี่เจออนต้องตัดเล่นใช่ไหมคะเจออนบอก
ค่ะตัดเล่นนะคะ ตัดเล่น เอ่อ ใช้วิจารณญาณนะคะ
อืม
เอฟ ซี เจ้าออนก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกคน ลองไปกลับดูว่าตัวไหนเป็นยังไงนะคะ
ค่ะก็คือ สามตัวนี่ตัดเล่นสองตัวเอา
ค่ะ
มันเคยมา
ค่ะ ค่ะ มันเคยมา
มันเคยมา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าสายไหมเลยใช่ไหมครับเจ๊
โอ้ ยรับไม่ไหวไม่ไหวเจ้าค่ะ โอ้เจ้าออนก็กลัวค่ะ เขาจะมาขว้างบ้าน งวดที่ผ่านมาไม่ถูก โอ้ย
อะไรขว้างเจ๊
นอนไม่หลับ
เขาจะเอาอะไรขว้าง
อะไรขว้างเจ๊
เขาจะขี้ขว้างบ้านเจ้าออนค่ะ เจ้าออนก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะโอ้
ไม่กล้าออกจากบ้านเลย
ยไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ จะเดินตลาดไม่ได้นะคะ
เอาทำไมเจ๊
เขาจะเอาทุเรียนขว้างเจ้าออนค่ะหน้าทุเรียน โอ้ยเจ้าออนก็ขอโทษ เอฟ ซี เจ้าออนด้วยเนาะโอ้
ค่ะ
ย
มีเข้ามีหลุดค่ะเจ๊ออนอย่าอย่าคิดมาก
เขาจะเอาขี้ขว้าง
ท่านคะ
เออโอ้ยค่ะ
โอ้ยเขาไม่เขาไม่โหดขนาดนั้น
ก็ดูก็ดูแต่ค่ะเจ็ดก็ดูแต่ค่ะเจ็ดล่างเจ็ดบนนะคะ โอ้ยเขาหมุนกันยังไงก็ไม่ทราบ
เจ๊ออนนี่ไม่กล้าเดินตลาด
ไม่กล้าเดินตลาดเลยค่ะ ทุเรียนค่ะหน้านี้ทุเรียนค่ะระย้องออกค่ะ
โอ ย ว่าอยู่
โอ้ย
ทำไมเงียบจังเลยบ้านมี
ค่ะ
เออ
คนอยู่ไหมนะ
โอ้ยทุเรียน
มาด้อมด้อมมองมอง
เอา ทุกครั้งไม่เคยหลุดเหรอครับเจ๊
ไม่เคยหลุด เพื่อนเจ้าออนให้มาเลยไม่เคยหลุด แล้วถ้าตัววิ่งนี่เจ้าออนมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ตัววิ่งนี่มาแน่ๆ
ๆอืม
มาเพราะว่าที่ผ่านมาตัววิ่งเจ้าออนก็ไม่หลุดนะคะ
งวดงวด ค่ะ
งวดนี้งวดนี้วิ่งตัวไหนครับเจ๊
เจ้าออนเจ้าออนรักห้า
อ่า
วิ่ง
แล้วก็
วิ่งห้า
สองสองล่างสองบน
อ
วิ่งห้ากับสอง
ืม
ค่ะ
โอ้วิ่งห้ากับสองนะครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับวิ่งส่วนมากเลขของเจออนเนี่ยส่วนมากจะวิ่งหรือว่าจับคู่ครับที่แม่นเนี่ยฮะ
วิ่งค่ะ
วิ่งใช่ไหมฮะ
จอนจะมั่นใจในการวิ่งค่ะ
โอ
อื้มค่ะ
ครับผม
เลขลับชุดนี้
ครับ
แล้วก็มีเพิ่มคือวันเกิดเจ๊ออนนะคะก็ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็
ผม
โอ้ยขอบคุณ
ตัวเลขที่ปล่อยมาก็ขอให้ปังๆขอให้เข้าสามตัว
ค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ถ้าไม่
ค่ะ
ถ้ายังไงอะไรก็อย่าทุเรียนอย่าขว้างบ้านเจ๊ออนนะคะเจ๊ออนเดินเจ๊ออนเดินตลาดก็ทักทายเจ๊ออนได้นะคะ
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางเจ๊ออนก็เป็นแนวทางนะคะเจ๊
ค่ะ
ทุเรียน
ออนก็อยากให้ เอฟ ซี เจ๊ออนทุกๆคนปังทุก
เออ
อยากให้ปัง
คนนะคะ
ทุเรียนนะก็ยังได้กินนะเจออนนะ
จะคว้างไงสิ
จะขว้างสิ
เออจะโดนเปลือกกันสิ
โอ้ยเจ๊เจ๊ออนก็กลัวเปลือกทุเรียนนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ขี้นี่สิเจออน
ขี้
เจออนบาดระแวงค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้
นี่ล่ะคนบอกเลขก็อยากให้ถือ
ย
ครับผม
พ่อบอกว่าถือแล้วก็เก่งย่าน เอฟ ซีว่าย่านเอฟ
ค่ะ
ซี นี่ดา
เป็นแนวทาง
พ่อได้มากก็อยากแบ่งปันเนาะค่ะเจ
ครับ
ค่ะ
ออนเนาะเฮาถือดูเฮาก็อยากแบ่งปันเพราะฉะนั้นตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะมีเขามีรุดให้ใส่วิจารณ์ในการรับชมถ้าบ่ชอบฟังเพื่อความเพลิดเพลินได้เนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นแนวทาง
ค่ะ
ค่ะเฮามาฟังพ่อมวลจังซี่ก็สำบายใจเนาะค่ะเนาะ
เนาะ ครับ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขเฮาก็พิจารณาซะก่อนค่ะอันนี้เสียเงินเนาะค่ะซื้อถือก็ได้ซื้อบ่ถือมันก็เสียก็ให้พิจารณาก่อนแต่ว่าเจ้อ่อนก็อยากบอกอีก
ค่ะ
เขาเพราะว่ารอบนี้รู้สึกมั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ
เอาทำไมถึงถ้าเกิดไม่เข้าทำไมถึงจะเลิกปล่อยล่ะเจ๊
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะเอาขี้มาขว้างบ้านนะคะ
<laughs>
เจ๊ออนจะเดินตลาดไม่ได้นะคะ
เจ้อ่อนระแวงไปหมด
โอ้ย
อุ้ย เอฟ ซี มีแต่คนใจดี
ก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ ระแวงไว้ก่อน
ระแวงไว้ก่อนค่ะ
ระแวงไว้ก่อน
ค่ะเพราะว่าเจ๊
ทุเรียนทุเรียนระยองกำลังออก
เจ๊ออนเพิ่งออกทางช่อง
โอ
ใช่ค่ะเจ๊ออ
เจ๊
้ครับ
นก็
ออนก็กลัว
ผม
กลัวค่ะ
ค่ะเอาชุดนี้ขอให้ปังแล้วกันอย่า
เออ
ค่ะเจ๊ออนก็
ได้อย่าได้โดนหนามทุเรียนขอดู
ค่ะ
<laughs> เอาเพื่อความสนุกสนานนะครับ
ชุดนี้
เอฟ ซี เพื่อ
อ่ะค่ะ
ค่ะ
ความบันเทิงนะฮะ
อันนี้เลขเจ๊ออนนะคะ
ครับผมอ่าขอดูตัวเลขนะฮะ
ค่ะเจ๊
อ
คือสามสิบเอ็ดนี่เป็นวันเกิดนะคะ
ื ม ครับผม
ค่ะ
ก็ไม่แน่ชอบออกวันเกิดเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่อายุสามสิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี วันเกิดวันที่
อืม
วันเกิดค่ะ
สามสิบเอ็ดนะฮะ
ค่ะ
มีเก้าเจ็ดแปดค่ะเก้าสี่สองค่ะสามตัวให้ตัดเลนสองตัวเด้อพี่น้องคือเจออนสิบตัดมานะคะเด็กบนนะคะ
ตัดแบบไหนครับเบิกทรัพย์
ส่วนชุดล่างก็อย่างเช่นเก้าเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าสี่เก้าสองสี่สองค่ะอันนี้จะส่วนมากจะหนักบนใช่ไหมคะเจออน
ค่ะ
จะหนักบนค่ะเจออนยกขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
โอเค
อ่า นั่นแหละครับผม
ค่ะแล้วก็สองตัวนี้จะหนักล่างนะคะแต่ว่าก็มาบนได้เน้นล่างเจ็ดห้าสามแปดห้าเก้าหกเก้านะคะเลขวิ่งสำหรับสายวิ่งนะคะวิ่งห้ากับสองนะคะส่วนสามหนึ่งนี่เป็นวันเกิดกะแต้มแต้มไว้แน่เนาะค่ะเนาะซื้อไว้หน่อยๆเผื่อออกเพราะชอบออกวันเกิดอ่ะลืมถามอายุค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี สิถามอายุได้บาทนี่
สี่สิบห้าแล้วค่ะ
สี่ห้าอุ้ยสิบ่ออกอายุซะบ่เฮ้อ
สี่ห้านะครับ
มา
ค่ะ
เอฟซีครับผม
ขอเพิ่มหน่อยค่ะ อายุ
อายุสี่สิบห้าแล้วค่ะ
อันนี้คือเป็นอ่าวันเกิดเจ๊ออนนะครับที่เพิ่ม
อืม เบิก
วันเกิดนะคะ
เจ๊ออนเพิ่มอายุหน่อยสี่ห้า
มานะฮะเพื่อ เพื่อมันออกนะฮะ
อ๋อแต่ว่าเบิกทราบก็มักอยู่
ครับผม
สี่ห้าแต่หันบริซื้อดอก
สี่ห้าสี่ห้าเต็มนะครับผม
อืม
สี่ห้าเต็มวันนี้ใช่ไหมเจ๊
ค่ะสี่ห้าเต็มค่ะ
เต็มวันนี้ นั่นระวังเด้อค่ะสี่ห้ามากอยู่เร็วกว่า
ครับผม ครับอืม
ซื้อเอาไว้จักหน่อยบ่
ยกขึ้นอีกนะครับเจ๊
อืม
โอเคครับผม
เดี๋ยว เอฟ ซี มันจะว่าได้แต่วันเกิดอายุคือบ่ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขฝากพ่อแม่พี่น้อง ชอบจังตามบ่มักกะผ่านเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
ครับเป็นแนวทาง
จังใดงวดนี้ก็เป็นวันเกิดพร้อม
ค่ะ
ก็ให้เข้าสามตัวสองตัวเด้อค่ะเจออน
ค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี จะออนด้วยนะคะ
ค่ะไว้พรให้ เอฟ ซี ก็ได้ค่ะเจออนวันเกิดเราด้วย
ค่ะขอ ขอให้ เอฟ ซี จะออนหรือ เอฟ ซี ทุกช่องช่องโอปอเบิกทรัพย์นะคะหรือดวงพารวยเฮงเฮงปังปังๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงเจ๊ออนฝากด้วยนะคะเปลือกทุเรียนไม่รับนะคะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> เปลือกทุเรียนเจ๊ออนไม่รับนะคะ
<laughs> ครับผมขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณเจออนมาก
<laughs> ขอบคุณค่
ับ
ค่ะ
ะ